ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะวันนี้มาอยู่กับKoonNong Channel นะ ในผมก็จะมาสอนวิธีทำให้ bandicam เนี่ยฮะถ่ายเกิน สิบนาทีนะฮะ เรามาดูอะไร เกี่ยวข้องเนี่ยฮะมันยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคุณก็ต้องทำให้มันเป็น ลงทะเบียนนะฮะโอเค เรามาจ้องตรงนี้กันเลยนะจะทำให้สดๆเลยนะฮะเว็บนี้นะเดี๋ยวผมจะ เข้าไปใต้ description นะ เรื่องมาให้คุณกดไปที่ one two up นะฮะ two up ตรงนี้ กดดาวน์โหลดไปกดตึ๊บ รอแป๊บนึงนะฮะ รอเนี้ย กดแล้วก็เลือกที่กดข้าม ภาษาไทยจะอ่านคนจะเขียนว่ากดข้ามนะฮะ เซฟไว้ในไหน โอเค รอแป๊บนึงนะฮะ ผมจะรอสดๆนะฮะ นี่นั่นเองนะฮะ ลองคลิก คลิกซ้ายกด เอฟ สอง เปลี่ยนจาก ไอ พี เป็น อาร์ อี อาร์ โอเค คลิกขวา แตกไฟล์ นี่ถ้าคุณยังไม่มี bandicam โปรดติดตั้งนี้นะฮะ ตอนนี้นะเข้าไปตกลงเน็ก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 นี่ส่วนคีย์นั่นก็คือเข้าไปนี้ กดเข้าไป ใส่อีเมลของคุณเข้าไปนะฮะ คือ น้อง channel C A I L C O M โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้คือมันจะยังไม่ขึ้นนะ คุณต้อง ออกเข้าใหม่นะแต่ผมจะไม่ออกเข้าใหม่ให้ดูนะ อ่าคุณก็ลองดูนะฮะ มันจะขึ้นให้ตรงนี้มันจะขึ้นอีเมลไปทั่วนะฮะ มันจะขึ้นอีเมลที่คุณสมัครแล้วมันจะพิมพ์เลย จะบอกอะไรด้วยนะฮะโอเคฮะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ขอจบ การรีวิว เพียงเท่านี้นะฮะ นะฮะ ถ้าคุณ อยากได้อะไรก็บอกผมนะฮะ อ่า เว็บนี้นั่นเองนะฮะ ผมจะให้ไว้ ใต้ description นี่ คือมาก่อนนะฮะ แล้วก็กด อ่า ผมจะอัพตรงนี้ นี่ คือที่นี่ แล้วก็ แล้วโหลด โอเค ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ